สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ พามาชมตัว Honda Jazz ตัวนี้ใส่เป็นล้อขอบ สิบห้า นิ้วนะครับ เป็นล้อลาย RPF1 นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูล้อใกล้ๆนะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมให้ดูสเปค ล้อกับยางก่อน คันนี้โหลดมาแล้วระดับเบื้องต้นแล้วนะครับผม มาต่อกันที่ตัวล้อนะครับ ตัวล้อตัวนี้จะเป็นล้อ RPF1 สเปค โมเดลเก่านะครับ โมเดลเก่าคืออะไร โมเดลเก่าคือตรงนี้ครับ RPF1 ตัวนี้จะเป็นก้านงม ก้านจะยกนิดนิดนึงนะครับ ปกติทั่วไปจะเป็นก้านตรงนะครับ แล้วพิเศษตรงที่ตัวนี้เนี่ย สเปค กว้างแค่ หกจุดห้า นะครับ ซึ่งจะทำให้ขอบยางตรงนี้สังเกต มันจะอมมากๆนะครับ นี่ใส่ หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบ นะครับ เป็นยาง Kumho PS31 ยางจะอมโอเวอร์ล้อออกมานะครับ ซึ่งโคตรสวย ตัวจริงหน้าตรงมากนะครับ หน้ายางหน้าตรงมาก สเปคตัวนี้เป็นสเปคที่เขาเล่นกันที่ญี่ปุ่นเป็นหลักนะครับ แล้วก็ไทยก็เมื่อก่อนก็เล่นกันนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ค่อยนิยมละ แต่เราเห็นว่ามันมันโอเคอ่ะ เรากลับเอามาทำใหม่ครับ ลองดูนะครับ ผมว่าตัวนี้สวยนะ RPF1 ตัวนี้สวย ขอยืนยันสเปคทีหนึ่งคือเป็นขอบ สิบห้า นิ้ว กว้าง หกจุดห้า นะครับผม ออฟ สามสิบห้า รัดด้วยยาง Kumho PS31 หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบ คันนี้โหลดจัดทรงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวพาดูรอบคันอีกทีหนึ่งนะครับ สวยครับ ทรงนี้สวย ผมชอบ ส่วนตัวชอบเองครับ สเปคล้อตัวนี้ส่วนตัวชอบเอง มันสวยครับ ยังไงก้านก้านงมมันก้านโค้งมันก็ยังเป็นอมตะอยู่ครับ ชอบ โอเคนะครับ เอาไว้เป็นทางเลือกนะครับผม เผื่อใครหาสเปคไม่อยากเหมือนใครลองสอบถามเข้ามาครับ สเปคตัวนี้มันดีตรงที่หน้าหลังล้อไม่ล้นเกินนะครับ ส่วนมากแจ๊สแจ๊สจะมีปัญหาตรงที่ล้อมันจะยก ล้อมันจะเลยขอบนะครับ ล้อหน้าหน้านะครับ แต่อันนี้ไม่เลยพอดีซุ้มนะครับ โอเค จบจริงละ สนใจลองสอบถามได้นะครับ โทรเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 นครทรัพย์ยางยนต์ครับ สวัสดีครับ